เดี๋ยวเดี๋ยว
อันลูกก็ถ่ายแต่เนี่ยอันลูกถ่าย ซื้อน้ำเป็นวิดีโอเดินตามมา ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไรโตบายบาย น่ารักมาก ถ่ายโอ้ยนี่ก็ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายเรื่องจริงแต่นี่
อือหือ
ถ่ายอะไรแต่ที่ถามจริงถ่ายอะไร
วิดีโอ
ก็ยังถ่ายทุกมือเนาะ
วิดีโอพี่
ลงไปถ่ายจากฝั่งนู้นมาก็สวยนะพี่
ถ่ายวิดีโอจริงน่ะ
จริง จะลงเฟซเลย
พี่เบรกพี่เบรก
มืออาชีพแล้วเนาะมืออาชีพ
ถ่ายแบบ
แบตมัดกันเนาะ มามัน
เห็นหน้าสปอร์นู่นน่ะ
โอ้ยมุมความรักเข้าตาย
อ่ะมันใส่ลูกใส่บ้านนู่นไทยบ้าน บางเซลเล่นเยอะจอย แม่นแต่ว่านี่อัดวิดีโอใช่ไหมอัดวิดีโอใช่ไหม
เอาตรงไหนวะเดี๋ยวถ่ายให้
อ๋อนู้นชาร์จที่บ้านสุดท้าย นะกี่ถ่ายได้กันกี่ได้เปื่อย